สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะคะค่ะวันนี้เนาะจะมาสอนในเรื่องของตัวเลขโรมันเนาะตัวเลขโรมันนะคะ เมื่อเทียบกับตัวแอโรบิกนะคะ ก็ได้ตามดังนี้เลยเนาะ I ก็คือเหมือนเทียบเท่ากับ1เนาะ V 5นะคะ X 10 L 50นะคะ C 100 D 500นะคะแล้วก็ M เท่ากับ 1,000 นะคะ ซึ่งกฎการเขียนเลขโรมันเนี่ยจะมีทั้งหมด 4 กฎด้วยกันนะคะ แต่ก่อนที่เราเนี่ยจะเขียนเลขโรมันได้นะคะ ขอให้จำนะคะ ตัวเลขเหล่านี้ให้ได้ขึ้นใจนะคะว่าตัวไหนแทนตัวไหนนะคะ เพราะอันนี้จะเป็นพื้นฐานของการนำมาเขียนเลขโรมันนะคะ ตั้งแต่หลักหน่วยจนถึงหลักล้านเลยเนาะ คราวนี้นะคะมาดูกฎข้อแรกกันนะคะ คืออะไรก็คือกฎการซ้ำค่ะเลขโรมันนะคะถ้าเราสมมติว่าเป็น1เนี่ยเราก็จะเขียนแค่ i เดียวใช่ไหมถ้าเป็น2ก็เขียน 2i เนาะถ้า3ก็เขียน 3i แต่ถ้าเป็น4แบบเนี้ยเราจะเขียน i 4ตัวติดกันแบบนี้ถือว่าไม่ได้นะคะ เราจะต้องเขียนอีกแบบนึงเนาะเดี๋ยวจะสอนอีกทีนะคะ ในกฎของการลบนะคะ หรือยกตัวอย่าง d แบบเนี้ยนะคะ ถ้าคือเราจะเขียน500ติดกัน4ตัวแบบเนี้ยไม่ได้นะคะ ถ้าได้สูงสุดก็แค่500บวก500บวก500ก็แค่1,500นะคะ เขียนแบบนี้ถือว่าไม่ถูกต้องเนาะนะถ้าจะเขียน 2,000เนี่ยแบบนี้ถือว่าผิดนะคะ ไม่ได้นะแล้วถ้ามันเขียนเกินไม่ได้นะคะ เราจะใช้หลักการอะไรนะคะ มันก็จะมีกฎของการบวกเพิ่มกับการลบออกนะมาดูของการบวกเพิ่มก่อน อย่างการบวกเพิ่มนะคะ เลข6แบบนี้เราจะเขียนอย่างไรนะคะ เลข6ในเมื่อเขาไม่ให้เขียน1ติดกันในหลายตัวหรือว่า5ติดกันในหลายตัวใช่ไหมเราก็นำตัวเลขมาบวกเพิ่มนะคะ6มันเกิดจากอะไรคะ6ก็เกิดจาก5บวก1ถูกไหมนะคะ เวลาเราเขียนเลขโรมันนะคะ เราก็ดูซิว่า5เนี่ยมันคือตัวอะไรนะคะ5ก็คือ v ถูกไหมคะ บวกด้วย1ก็คือ i เนาะ ก็จะกลายเป็น6นะอีกตัวอย่างหนึ่งนะคะ17นะคะ10คืออะไรคะเพื่อนๆ10คือ x ถูกไหมและ7คืออะไรคะ7คืออะไร7เราจะเขียน1ติดกัน7ตัวได้ไหมไม่ได้ถูกไหมคะเพราะฉะนั้น7เกิดจากอะไรคะ7ก็เกิดจาก5บวก2ถูกไหมเราก็10คือ x ใช่ไหมคะ5บวก2 5คือ v เนาะ2ก็คือ i ใช่ไหม i ก็คือ1ตัว2ตัวแบบนี้นะคะ อันนี้ก็คือเป็น17นะ อันนี้คือกฎของการบวกเพิ่มเนาะ คราวนี้นะคะลองมาดูกฎของการลบกันบ้างนะคะกฎของการลบเนี่ยส่วนใหญ่เนี่ยมันจะใช้กับตัวเลขที่มันไม่เหมือนตัวอื่นเขาอะค่ะ ก็คือเลข4กับเลข9นะคะ2ตัวนี้ถ้าเจอเมื่อไหร่เนี่ยให้นึกถึงกฎของการลบไว้ได้เลยนะ เพราะว่ามันไม่สามารถที่จะบวกเพิ่มใช้กฎของการบวกได้อะอย่างกรณี4แบบนี้ใช่ไหมคะ เราจะเขียนในลักษณะของเลขโรมันได้อย่างไรนะ4เกิดจากอะไรคะ4เกิดจาก5ลบ1ถูกไหมนะคะ หลักการเขียนก็คือเลขตัวหน้าเนี่ยเป็นลบ เลขหน้าลบเลขหลังนะคะ ก็หมายความว่าเวลาเราเขียนเลขโรมันเนี่ยถ้า5เนี่ยมันคือ v ถูกไหมถ้า1เนี่ยมันคือ i ถูกไหมคะแบบนี้แต่ถ้าเราจะเขียน vi มันก็จะเท่ากับ6ใช่ไหมคะถ้าเป็นกฎของการลบก็คือเป็น4เนี่ยเราก็จะนำเขียน i ขึ้นก่อนแบบนี้ i แล้วก็ตามด้วย v แบบนี้ค่ะ ก็คือจะเป็น4เนาะ 9นะคะก็ใช้หลักการเดียวกันนะเราก็มากระจายก่อนว่า9เนี่ยมันเกิดจากอะไรนะคะ9เกิดจากอะไรคะเกิดจาก10ลบ1ถูกไหมคะอ่ะ10ลบ1หลักการเขียนก็10คืออะไรคะ10คือ x ใช่ไหมคะ1คือ i แบบนี้เวลาเรามาเขียนเป็นเลขโรมันเนี่ยเราก็นำ i มาไว้ด้านหน้านะคะแล้วก็นำ10ไปไว้ด้านหลังนะคะมันก็เป็นสัญลักษณ์แทนว่า10ลบ1นะเท่ากับ9เนาะอ่ะ40ล่ะคะ40เกิดจากอะไรคะ40ก็เกิดจาก50ถูกไหมคะ50ลบเท่าไหร่คะ50ลบ10เนาะอ่ะ50ลบ10 50เลขอะไรคะเลข50สัญลักษณ์อะไรคะสัญลักษณ์ L ถูกไหม10คือสัญลักษณ์ x เนาะแบบนี้ถ้าเราจะเขียน40เราก็ต้องเขียนตัวเลขน้อยไว้ด้านหน้าใช่ไหมก็จะเป็น x L แบบนี้นะคะก็คือเท่ากับ40นั่นเองอ่ะ นี่คือกฎของการลบเนาะเดี๋ยวเราจะไปทำความเข้าใจกันอย่างละเอียดในแบบฝึกหัดอีกทีนะคะคราวนี้นอกจากกฎของการลบเนี่ยมันยังมีกฎอีกหนึ่งกฎนะคะเขาเรียกว่ากฎของการคูณหรือการคูณเพิ่มนะคะในกรณีที่ตัวเลขมันเยอะเป็นหลักพันแบบนี้นะคะเราจะใช้แต่กฎของการเพิ่มอย่างเดียวเนี่ยมันไม่ไหวเนาะมันจะต้องนำกฎพวกนี้มาใช้ร่วมด้วยนะคะก็คือ กฎของการเพิ่มนั่นเองเนาะคือเราจะใส่เครื่องหมายขีดแบบนี้ค่ะบนสัญลักษณ์พวกนี้เนาะก็คือจะเหมือนกับการคูณพันเข้าไปอะค่ะอย่าง v อย่างเงี้ยมันมีค่าเท่ากับเท่าไหร่คะอย่างมีค่าเท่ากับ5ใช่ไหมแล้วก็คูณพันเข้าไปก็เหมือนใส่ศูนย์ไปเพิ่มอีกกี่ตัวคะ3ตัวเนาะก็จะกลายเป็น 5,000 แบบนี้นะ อ่ะอย่างตรงเนี้ย x มันเท่ากับ10ใช่ไหมเราก็คูณพันเข้าไปเนาะก็คือเพิ่ม0ไป3ตัวนะคะคูณพันก็เป็น 10,000 แบบนี้นะคะแต่การทวีคูณแบบนี้มันจะยกกรณีเพียงตัวเดียวนะคะที่ไม่สามารถใส่เครื่องหมายด้านบนได้นะคะก็คือตัว i แบบนี้เนาะเราบอกว่าเราจะเอา 1,000 แบบนี้เราใส่ i แล้วก็ขีดข้างบนอย่างนี้ให้เท่ากับ 1,000 แบบนี้ได้ไหมคะไม่ได้นะแบบนี้ไม่ได้นะถ้าเป็น 1,000 เนี่ยเราจะเขียนเป็นลักษณะของ m นะคะ m ตัวเดียวเลยจะไม่มี ขีดข้างบนนะคะหรือว่า i ขีดข้างบนเนี่ยมันจะไม่สามารถเขียนได้เนาะแล้วก็ถ้าเป็น2ขีดนะคะอันนี้ก็คือจะค่อนข้าง จำนวนเยอะเพิ่มมากขึ้นนะคะก็คือเป็นพันคูณพันหรือว่าเป็นหลักล้านนั่นเองเนาะเป็นหลักล้านก็เหมือนเอามาคูณ1ล้านนะคะเพิ่มเข้าไปก็จะเป็น จำนวนตัวเลขที่เยอะมากๆนะกรณีนี้เนาะ คราวนี้นะคะเพื่อความเข้าใจมากยิ่งขึ้นนะคะเดี๋ยวเรามาดูตัวอย่างกันเนาะสมมติว่าโจทย์เนี่ยเขาให้ตัวอย่างมาแล้วให้เปลี่ยนเป็นตัวเลขโรมันนะคะจะทำอย่างไรอ่ะขั้นตอนนะคะการเปลี่ยนเป็นตัวเลขโรมันเนี่ยหนึ่งเลยเนี่ยถ้าใครที่ยังไม่คล่องนะคะให้ทำการกระจายตัวเลขก่อนนะคะกระจายตัวเลขในแต่ละหลักที่โจทย์เขาให้มานะเพื่อที่จะได้นำมาเปลี่ยนเป็นเลขโรมันได้ง่ายขึ้นแต่ถ้าใครชินแล้วเนี่ยก็ไม่ต้องกระจายก็ได้นะคะใช้ความเข้าใจเอาแต่อันนี้นะคะตัวอย่างเดี๋ยวจะกระจายให้ดูอ่ะ 499 ใช่ไหมคะ มันเกิดจากอะไรบ้างอ่ะเราก็กระจายไปเลยเกิดจาก 400 ใช่ไหมคะ บวกกับ 90 บวกกับ 9 ถูกไหมอ่ะหลังจากนั้นนะคะ เราค่อยมาทำให้แต่ละตัวเนี่ยมันเป็นเลขโรมันอ่ะมาดู 400 กันก่อนนะคะ คราวนี้พอเราเห็นไหมคะ เห็นเลข 4 เห็นเลข 9 เห็นเลข 9 เห็นไหม เพื่อนๆเห็นอะไรไหมคะ ถ้าเราเจอเลข 4 หรือว่าเลข 9 นะคะ ไม่ว่าจะเป็น 400 4,000 4 หรือว่า 9 90 ก็ตามนะ ถ้าเป็นเลข 4 ด้านหน้าเนี่ย ถือว่ามันเป็นตัวเลขที่ไม่ปกติ ให้เรานึกถึงการลบออกเนาะอ่ะอย่าง 400 เนี่ยนึกถึงการลบออกก็คือเท่าไหร่คะ 500 ลบ 100 ถูกไหมอ่ะอย่าง 90 อย่างเงี้ยนึกถึงการลบออกก็คือเท่าไหร่คะ 100 ลบ 10 ถูกไหมคะ อย่าง 9 นึกถึงการลบออกก็คือ 10 ลบ 1 ถูกไหมอ่ะคราวนี้ 500 ลบ 100 ใช่ไหมคะ 500 สัญลักษณ์คืออะไรคะจำได้ไหม 500 สัญลักษณ์คือ D ถูกไหมอ่ะ 500 คือ D เนาะ100 คือเท่าไหร่คะ100 100 คือ C ถูกไหมอ่ะ100 คือ C ใช่ไหมแบบนี้อ่ะ100 อันนี้ก็คือ C ถูกไหมคะ 10 คือเท่าไหร่คะ 10 คือ x ใช่ไหมคะ 10 ตรงนี้คือ x อ่ะ i คือ 1อ่ะเขียนแบบนี้ก่อน คราวนี้พอเราจะมาเขียนสัญลักษณ์อะค่ะ ถ้าเป็นการลบเราต้องเขียนตัวน้อยใช่ไหมคะ ไว้ด้านหน้าตัวมากใช่ไหม เพราะฉะนั้น 400 ตรงนี้ก็จะเขียนได้เป็น C D นะคะอ่ะ90 ตรงนี้นะคะ เวลาเราเขียนเราต้องสลับกันให้มันเป็น 90 ก็คือต้องเป็น x C ใช่ไหมคะ ตรงนี้ก็เขียนเป็น I x ใช่ไหม เพราะฉะนั้น 499 เนี่ยจะเขียนได้เป็นเท่าไหร่คะ เขียนได้เป็น C D X C I X ตรงนี้ใช่ไหม เอาด้านล่างตรงนี้นะคะ มาติดกันเนาะเพื่อความเข้าใจมากยิ่งขึ้นนะคะ เดี๋ยวเรามาดูตัวอย่างข้อต่อไปกัน อันนี้จะเป็นหลักพันแล้วนะคะ เริ่มจะยากขึ้นมานิดนึง ก็เหมือนเดิมเลยนะคะ เราก็เอา 1,000 บวกเท่าไหร่คะ 800 บวกด้วย 50 ใช่ไหม อันนี้เราเอามากระจายก่อนเนาะ แต่ถ้าเพื่อนๆชำนาญแล้วเนี่ย การกระจายเนี่ยมันก็ไม่จำเป็นนะคะ แต่อันนี้ทำไว้ให้ดูสำหรับใครที่ยังไม่คล่องนะคะอ่ะ 1,000 สัญลักษณ์อะไรคะ 1,000 จำได้ไหม M นะคะอ่ะ800 นะคะ สัญลักษณ์อะไร 800 800 มันไม่มีสัญลักษณ์ใช่ไหม แต่ว่าถ้ามันไม่ใช่เลข 4 กับเลข 9 เนี่ย มันคือการบวกเพิ่มใช่ไหมคะ 800 ก็เกิดจากเท่าไหร่คะ 500 บวกกับ 300 ใช่ไหม 500 สัญลักษณ์อะไรคะ D ใช่ไหมอ่ะ300 นะคะ 300 ก็คือ C ใช่ไหมก็ใส่ C ไป 3 ตัว 1 2 3 แบบนี้ถูกไหมคะ 500 บวก 300 ก็เท่ากับ 800 อ่ะ คราวนี้ 50ล่ะคะ50 50 คืออะไรคะ 50จำได้ไหมสัญลักษณ์ 50 ก็คือ L นั่นเองเนาะ เวลาเขียนเลขโรมันเนี่ยกรณีเลขตรงนี้เราก็เขียนติดกันเลยนะคะ ก็จะเป็น M D C C C แล้วก็ L แบบนี้นะคะ ก็คือเป็น 1,850 นั่นเอง